ฉากที่ทุกคนกำลังมองอยู่นี้อาจดูเหมือนเป็นเพียงภาพหนึ่งที่ถูกถ่ายขึ้นในช่วงปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่ถ้ามองลึกลงไปกว่านั้นคุณจะพบว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีความหมายมากกว่าที่เห็น วันนี้ผมอยากพาทุกคนเข้าไปในเหตุการณ์เบื้องหลังภาพนี้ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงสำคัญประเทศไทยได้ทำอะไรบ้างการช่วยเหลือครั้งนี้มีประสิทธิภาพแค่ไหน ใช้ทรัพยากรและต้นทุนอะไรบ้าง และเหตุผลจริงๆ ที่ทำให้ผู้คนทั่วอาเซียนรู้สึกสะเทือนใจเมื่อภาพนี้ถูกเผยแพร่ รวมถึงทำไมการช่วยเหลือเล็กๆหนึ่งครั้งสามารถส่งผลลึกถึงหัวใจของผู้คนมากมาย ภาพที่เห็นคืออาสาสมัครชาวไทยยืนถือสิ่งของช่วยเหลือ ทั้งน้ำดื่มอาหารผ้าห่มพร้อมป้ายด้านหลังที่เขียนว่า Thailand Stand with the Philippines สิ่งแรกที่หลายคนอาจคิดคือนี่ก็แค่ภาพของประเทศหนึ่งที่ยื่นมือช่วยอีกประเทศหนึ่งหลังเกิดภัยพิบัติร้ายแรง แต่เมื่อคุณมองไปที่สีหน้า ทั้งความเหนื่อยล้า ความกังวลความหวังที่ยังเหลืออยู่น้อยนิด คุณจะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่การขนของหรือแจกของ แต่มันคือหัวใจของความเป็นมนุษย์ที่ยืนอยู่ตรงนั้น จุดเริ่มต้นคือภัยพิบัติใหญ่ที่พัดถล่มฟิลิปปินส์ ประเทศที่ต้องรับมือกับพายุรุนแรงเป็นประจำอยู่แล้ว ครั้งนี้มันรุนแรงจนทำลายล้างทุกอย่างในเส้นทางของมัน บ้านเรือนพังยับเยินระบบไฟฟ้าล่มการเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดแทบเป็นศูนย์ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกซัดราบไปในพริบตาหลายครอบครัวต้องยืนอยู่ท่ามกลางซากบ้านของตัวเองไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ภาพวิดีโอที่แชร์กันเต็มโซเชียลนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แอลมันชัดเจนว่านี่คือสถานการณ์ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือเร่งด่วนที่สุด ประเทศไทยตัดสินใจยื่นมือช่วยทันที และถึงแม้ไทยเคยช่วยฟิลิปปินส์มาก่อน แต่ครั้งนี้ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะความรวดเร็วการจัดการที่เป็นระบบและแรงสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ ผู้คนแชร์ภาพนี้กันจำนวนมากคอมเมนต์จากชาวฟิลิปปินส์เต็มไปด้วยคำขอบคุณ คอมเมนต์จากชาวไทยเต็มไปด้วยความห่วงใย และคนจากประเทศอื่นในอาเซียนก็ร่วมชื่นชมว่า นี่คือจิตวิญญาณของภูมิภาคเดียวกันอย่างแท้จริง สิ่งที่พิเศษคือทุกคำพูดที่ปรากฏในโพสต์ไม่ได้เป็นภาษาทางการไม่ได้เป็นถ้อยคำทางการทูตแต่เป็นความรู้สึกจริงๆของประชาชนธรรมดาที่แตะหัวใจซึ่งกันและกัน ถ้าจะพูดเรื่องประสิทธิภาพของภารกิจนี้เราคงต้องเจาะไปที่หลายมุมไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการช่วยเหลือ ความพร้อมของทีมชนิดของสิ่งของที่นำไปและการกระจายความช่วยเหลือให้ถึงมือผู้เดือดร้อนจริงๆในเวลาที่สั้นที่สุดถ้าดูจากข้อมูลที่ถูกเผยแพร่รวมถึงคำบอกเล่าจากอาสาสมัครไทยหลายคนจะเห็นได้ว่าการตอบสนองครั้งนี้ทำได้ดีมากในหลายด้าน อย่างแรกคือความรวดเร็วภายในเวลาไม่นานหลังเกิดเหตุทีมช่วยเหลือไทยก็เริ่มขนสิ่งของขึ้นเรือและเครื่องบินเพื่อส่งไปยังฟิลิปปินส์แล้วในสถานการณ์แบบนี้เวลามีความหมายมากช่วง 48-72 ชั่วโมงแรกคือช่วงที่สำคัญที่สุดสำหรับการช่วยชีวิต น้ำอาหารยาทุกอย่างต้องถึงมือโดยเร็วที่สุด และไทยก็ทำได้ทันเวลาแม้ว่าช่วงนั้นประเทศไทยเองก็เผชิญปัญหาภายในประเทศหลายอย่าง แต่ก็ยังเลือกที่จะช่วยเพื่อนบ้านก่อน ต่อมาคือความพร้อมสิ่งของที่เห็นในภาพ น้ำดื่มข้าวสารอาหารกระป๋องมาม่าผ้าห่มชุดสุขอนามัย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกเตรียมแบบฉุกละหุก แต่เป็นชุดอุปกรณ์มาตรฐานที่ไทยจัดเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนเกิดภัยพิบัติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไทยสามารถส่งความช่วยเหลือได้รวดเร็ว เพราะเมื่อเกิดเหตุพวกเขาไม่ต้องเสียเวลาเตรียมของใหม่ ทุกอย่างพร้อมจะเคลื่อนที่ทันที ด้านการประสานงานก็เป็นอีกส่วนที่ทำได้ดี การขนส่งสิ่งของข้ามประเทศต้องผ่านหลายขั้นตอน ทั้งด่านศุลกากรการประสานกับรัฐบาลท้องถิ่นความปลอดภัยของพื้นที่และการกระจายของจริงๆไปยังพื้นที่ต่างๆไม่ใช่แค่เอาไปกองไว้ในโกดังทีมไทยทำงานร่วมกับหน่วยงานฟิลิปปินส์ได้ราบรื่น ส่งผลให้ความช่วยเหลือไปถึงมือผู้รอดชีวิตได้ไวขึ้นมาก ถ้าพูดถึงด้าน มนุษย์ ของภารกิจนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นจุดที่ทำให้ทั่วโลกซาบซึ้ง สิ่งที่เห็นในภาพด้านขวาคือชาวฟิลิปปินส์ที่รอดชีวิตนั่งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง บางคนกอดกันบางคนมองท้องฟ้าเหมือนแทบไม่มีหวัง เมื่อทีมไทยเดินเข้าไปแจกสิ่งของ หลายคนถึงกับร้องไห้ออกมาไม่ใช่เพราะสิ่งของมีราคาแพงแต่เพราะพวกเขารู้สึกว่าไม่ได้ถูกลืม ความรู้สึกนี้สำคัญมากในการเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัย ต่อไปเรามาพูดถึง ราคา หรือ ต้นทุน ของภารกิจนี้ไม่ใช่ราคาในเชิงการขายสิ่งของ แต่เป็นค่าใช้จ่ายขององค์การดำเนินงานที่มักถูกมองข้าม การส่งความช่วยเหลือข้ามประเทศต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อย ทั้งค่าวัสดุค่าน้ำมันค่าระบบโลจิสติกค่าอุปกรณ์กู้ภัยค่าเครื่องมือสื่อสารรวมถึงค่าดูแลอาสาสมัครอาหาร 1 ชุดราคาแค่หลักร้อยแต่เมื่อเพิ่มจำนวนเป็นพันหรือหมื่นชุด รวมค่าขนส่งและค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดภารกิจนี้มีต้นทุนรวมเป็นหลักล้านบาทแน่นอน สิ่งที่ทำให้คนไทยและชาวอาเซียนชื่นชมมาก คือไทยยอมรับต้นทุนนี้โดยไม่ลังเล ไม่มีการคาดหวังสิ่งตอบแทนนี่ไม่ใช่การโชว์ภาพลักษณ์แต่เป็นน้ำใจที่เกิดขึ้นจากหัวใจของมนุษย์จริงๆ บนโลกออนไลน์ผู้คนจำนวนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าภาพนี้ทำให้พวกเขาน้ำตาซึม ชาวฟิลิปปินส์ขอบคุณไทยชาวไทยบอกว่า เราเป็นเพื่อนบ้านกัน เรายืนเคียงข้างกันเสมอ ส่วนคนจากอินโดนีเซีย มาเลเซีย ลาว และเวียดนามก็ร่วมชื่นชมว่าอยากเห็นอาเซียนช่วยกันแบบนี้ต่อไป ความรู้สึกแบบนี้สร้างพลังทางสังคมที่ทรงพลังมาก แม้จะไม่ได้ช่วยเหลือทางกายภาพ แต่ช่วยสร้างกำลังใจให้คนทั้งภูมิภาค แน่นอนว่าภารกิจใหญ่ขนาดนี้ย่อมมีข้อจำกัดและความท้าทาย การเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลในฟิลิปปินส์ยังคงต้องใช้ความร่วมมือจากหลายฝ่าย บางพื้นที่ถูกตัดขาดเพราะโครงสร้างพื้นฐานพัง ถนนขาดการสื่อสารล่มทีมไทยทำได้มากแต่ไม่สามารถทำทั้งหมดได้เพียงลำพัง ต้องร่วมมือกับหลายประเทศอย่างไรก็ตาม แม้จะมีข้อจำกัดการช่วยเหลือครั้งนี้ก็ยังถือว่ามีคุณค่ามหาศาล เพราะทุกความช่วยเหลือในยามวิกฤตย่อมมีความหมาย อีกสิ่งที่น่าสนใจคือไทยมีประสบการณ์เผชิญภัยธรรมชาติเยอะมาก ทั้งน้ำท่วมใหญ่พายุเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นบทเรียนที่ช่วยสร้างระบบเตรียมพร้อม ทำให้ไทยตอบสนองได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เมื่อความรู้ที่เกิดจากความเจ็บปวดในอดีต ถูกนำไปช่วยเพื่อนบ้านนั่นคือสิ่งที่งดงามที่สุด เมื่อของถูกกระจายไปยังผู้ประสบภัย เต็นท์ชั่วคราวก็ถูกตั้งขึ้นจุดให้บริการอาหารถูกจัดทำทีมอาสาสมัครไทยทำงานเคียงข้างทีมฟิลิปปินส์ทั้งกลางวันและกลางคืน มีการดูแลผู้สูงอายุเด็กคนเจ็บและยังจัดกิจกรรมเล็กๆ ให้เด็กๆ เพื่อช่วยเยียวยาจิตใจ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ซึ้งที่สุดคืออาสาสมัครชาวไทยคนหนึ่งถอดเสื้อแจ็คเก็ตของตัวเองให้หญิงชราฟิลิปปินส์ที่ตัวสั่นเพราะอากาศเย็น เธอสวมเสื้อแล้วร้องไห้พร้อมบอกว่าไม่คิดว่าคนจากต่างประเทศจะให้ความอบอุ่นกับเธอขนาดนี้ เรื่องแบบนี้ไม่มีในรายงานทางการ แต่เป็นหัวใจสำคัญของคำว่า มนุษยธรรม เมื่อมองภาพรวมภารกิจนี้ทำให้ถึงมือผู้ประสบภัยนับพันครอบครัว ฟื้นฟูความหวังกระตุ้นการช่วยเหลือจากประเทศอื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่างไทยและฟิลิปปินส์ นี่คือผลลัพธ์ที่ไม่มีตัวเลขใดสามารถวัดค่าได้ สิ่งที่ภาพนี้สื่อคือความห่วงใยที่คนสองประเทศมีให้กัน ความไว้วางใจที่เพิ่มขึ้นความรู้สึกว่าอาเซียนไม่ได้เป็นแค่ชื่อ แต่เป็นสายใยที่เชื่อมเราไว้ด้วยกัน ถ้าคุณเคยสงสัยว่าการช่วยเหลือเล็กๆหนึ่งครั้งจะเปลี่ยนอะไรได้ไหม เรื่องนี้คือคำตอบมันเปลี่ยนได้จริง และเปลี่ยนได้มากกว่าที่คิด ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยคุณคิดว่าอาเซียนควรร่วมมือกันอย่างไรในอนาคตเมื่อเกิดภัยพิบัติแบบนี้อีก